สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมมารูยาม่ารุ่นใหม่อีกหนึ่งตัวนะฮะรุ่นใหม่ก็จะเป็นสติกเกอร์สีดำแบบนี้ละ ตัวนี้เป็น ยี่สิบสามซีซี แต่ความแปลกของรุ่นใหม่นี่นะผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะ บี ซี สองสามสี่ สองสามสี่ ปกติชุดหางกับชุดหน้าหมูเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยฮะแต่เพิ่งรู้ว่ารุ่นใหม่เนี่ยเขาใช้ของสองหกทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น อ่าตัว อันนี้ก็เป็นสิบเก้ามิลนะแฮนด์นะ แล้วก็ตัวหางเป็นยี่สิบหกซีซีตัวกกหน้าหมูก็เป็นยี่สิบหกซีซี นะครับเอ่อตัวนี้เป็นยี่สิบสามซีซีครับพี่เดี๋ยวเช็ดก่อน จานหนึ่งทำเลอะเทอะหมดเลย
กำลังจะเช็ดกัน
ไม่ไม่เน้นความสะอาดเลยจานหนึ่งเนี่ย
เห็นกำลังเช็ดเห็นกำลังถ่ายอยู่ก็เลยไม่ได้เช็ด
เอาเหรอ อ๋อ
ไม่ไม่ได้
แม่แก
ไม่ได้ไหลนะไม่ได้ไหลนะ
ไหลดีเลยจริงๆเลย
มือถือจะถือผ้ามาเตรียมไว้ทำไม
ฮะ เต้
อืม
เอา สามพันหกร้อย พออะฮะปกติค่ะ สามพันแปดร้อย นะครับมือเร่งเทอร์โบครับ นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ น้ำหนัก สี่จุดสี่ กิโลกรัมเครื่องแน่นมาก
ทางรอบเปล่าอยู่นู่น
อ๋อ ของแถมมีใบมีดบางหญ้าสายสะพายนะครับ อ่า สามพันหกร้อย พี่น้อง สีเหลือง เครื่องมีประกันสี่เดือนนะฮะของแถมครบนะครับ มารูยาม่าเบนซินสองจังหวะยี่สิบสามซีซีสีเหลือง เดิมๆเลย อ่าใครชอบก็จัดไปได้เลยนะครับสวัสดีครับ